ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็คมาเล่า เป็นไปได้ไหมครับการที่คนที่ไม่ได้จบการแพทย์จากมหาวิทยาลัยทางการแพทย์จะกลายมาเป็นแพทย์ที่สามารถช่วยชีวิตคนได้แต่ในประวัติศาสตร์ครับมีคนผู้หนึ่งที่สามารถทำได้เขาไม่ได้เรียนจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยทางการแพทย์แต่เขาก็ได้สร้างและพัฒนาแนวทางในการผ่าตัดจนสามารถรักษาโรคโรคหนึ่งที่ในเวลานั้นยังไม่มีหนทางในการรักษาชื่อของเขาก็คือดร. วิเวียนโทมัสซึ่งถ้าอยากรู้เรื่องราวของดร. Vivien Thomas ว่าจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับดร. Vivien Theodore Thomas เป็นนักวิจัยทางการแพทย์ชาวแอฟริกันอเมริกันผู้มีบทบาทสำคัญในการผ่าตัดหัวใจสมัยใหม่แม้จะไม่มีวุฒิการศึกษาทางการแพทย์อย่างเป็นทางการแต่เขาก็ได้สร้างผลงานที่เปลี่ยนแปลงวงการศัลยกรรมหัวใจอย่างลึกซึ้งโดยดร. Vivien Thomas นั้นเกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2453 ที่เมืองเลคโพรวิเดนซ์รัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกา Vivien Thomas เติบโตขึ้นมาในครอบครัวช่างไม้ที่ยากจนเขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียน Pearl High School ในเนชวิลล์รัฐเทนเนสซีด้วยเกียรตินิยมในปีพ.ศ. 2472 โดยเบื้องต้นนั้นเขาวางแผนจะศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นแพทย์แต่ก็ต้องละทิ้งความฝันเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปีเดียวกันทำให้เขาต้องสูญเสียเงินออมที่มีทั้งหมดแต่คนถูกลิขิตมาแล้วอะไรก็ฉุดไม่อยู่ต่อมาในปีพ.ศ. 2473 วิเวียนได้รับตำแหน่งผู้ช่วยวิจัยในห้องปฏิบัติการของดร.อัลเฟรดเบลล็อกที่มหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์แม้จะมีตำแหน่งเป็นเพียงภารโรงแต่ดร.วิเวียนก็ได้มีบทบาทสำคัญในการทดลองทางศัลยกรรมและการวิจัยเกี่ยวกับภาวะช็อกจากการผ่าตัดความสามารถของเขาทำให้ดร.เบลล็อกพาเขาไปยังโรงพยาบาลจอห์นฮอปกินในปีพ.ศ. 2484 เพื่อทำงานร่วมกันต่อไป จนต่อมาในปีพ.ศ. 2486 ดร. Vivien Thomas ได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคนิคการผ่าตัดที่มีชื่อว่าเบลล็อกโทมัสทัสซิกชันซึ่งการผ่าตัดด้วยวิธีนี้เป็นการผ่าตัดเพื่อต่อเส้นเลือดลัดวงจรเทียมระหว่างหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงร่างกายและหลอดเลือดดำที่ไปเลี้ยงปอดเพื่อเพิ่มเลือดไปฟอกที่ปอดให้มากขึ้นเป็นการผ่าตัดแบบประคับประคองอาการสำหรับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียวซึ่งมีเลือดวิ่งไปยังปอดน้อยทำให้เลือดที่สูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายมีปริมาณออกซิเจนต่ำจนเป็นผลให้ผิวหนังมีสีเขียวคล้ำโดยการรักษานี้เป็นวิธีการชั่วคราวในการนำเลือดไปที่ปอดโดยตรงและลดอาการเขียวจากการขาดออกซิเจนในระหว่างที่เด็กรอการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมความผิดปกติทั้งหมดการผ่าตัดด้วยวิธีนี้สามารถช่วยเด็กมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้หรือก็คือเป็นเทคนิคการผ่าตัดเพื่อรักษาโรค Blue Baby Syndrome หรือภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิดที่ทำให้เด็กทารกมีผิวหนังสีเขียวคล้ำเนื่องจากการขาดออกซิเจน แม้ดร. วิเวียนโทมัสจะไม่ได้รับการฝึกอบรมทางการแพทย์อย่างเป็นทางการ แต่เขาก็ได้ออกแบบและฝึกฝนเทคนิคการผ่าตัดนี้ในสัตว์ทดลอง และเป็นผู้แนะนำคอยชี้แนะดร.เบลล็อกในการผ่าตัดครั้งแรกในมนุษย์ ถึงแม้ดร. วิเวียนโทมัสจะเผชิญกับการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ และเนื่องจากไม่มีวุฒิการศึกษาทางการแพทย์ แต่ท้ายที่สุดดร. วิเวียนโทมัสก็ได้รับการยอมรับในผลงานของเขาในช่วงบั้นปลายของชีวิตในปีพ.ศ. 2519 มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่เขา และแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์สอนวิชาศัลยกรรม แม้เขาจะไม่เคยได้รับอนุญาตให้ผ่าตัดผู้ป่วยจริงก็ตาม ดร. วิเวียนโทมัสเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2528 โดยหลังจากที่เสียชีวิต ดร. วิเวียนโทมัสก็ได้รับการยกย่องผ่านสารคดี Partner of the Heart ในปี 2003 และภาพยนตร์ Something the Lord Made ในปี 2004 ซึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตและผลงานของเขา อีกทั้งยังมีการตั้งชื่อรางวัลและทุนการศึกษาหลายรายการเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา อาทิเช่น Vivien Thomas Young Investigator Award และ Vivien Thomas Scholarship for Medical Science and Research เป็นต้น โดยดร. วิเวียนโทมัสนั้นเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นและความสามารถที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทางสังคมและการศึกษา เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณค่าและความยั่งยืนในวงการแพทย์ เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของดร. วิเวียนโทมัสแพทย์ที่คิดค้นเทคนิคในการผ่าตัดหัวใจโดยที่เขาไม่ได้มีวุฒิการศึกษาทางการแพทย์ด้วยซ้ำซึ่งสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ